ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้หยิบโผใหญ่อีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดอาหาร อีกอย่างหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันแล้วก็สิเฮ็ดอาหารโลดเฮ็ดให้เบิ่ง เป็นอาหารที่พ่อใหญ่อ้วนก็มักมักอีกอย่างหนึ่งคือกันนะครับอันเพิ่นสิว่าเอ้าพ่อใหญ่อ้วนนั่นคือมักซุแนวแท้ มักอีหลีครับเนี่ยครับอายทวดๆอยู่ ซุปบักหมี่ครับซุปบักหมี่ครับมื้อนี้สิเฮ็ดซุปบักหมี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับซุปบักหมี่นะครับ ก็มีอย่างแน่นะครับเอาเลยครับมาฮอดแล้วก็เอาเลยคือนี่บักหมี่ครับบักหมี่ เนี่ยครับบักหมี่บักหมี่นี่ อันนี้ต้มแล้วเด้อครับแต่ว่าก็เดี๋ยวสิอธิบายซะก่อนใส่หยังแน่ หอมครับผักหอมผักชีนี่ล่ะ แล้วก็สะระแหน่ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อซุปบักหมี่ เกลือ ข้าวคั่วครับนี่ข้าวคั่ว แล้วก็ เนี่ยครับผงชูรส แล้วก็บักหมี่ แล้วก็พริกป่น นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาทูนี่แหละครับเนี่ยปลาทู นะครับ ที่นี่เฮ็ดจังได กาวบักหมี่ไปต้มบักหมี่นี่เฮ็ดจังได บักหมี่นี่มันมีเคล็ดลับในการต้มอยู่เด้ครับ ต้มบักหมี่นี่ มันมีเคล็ดลับอยู่ เนี่ยเฮ็ดจังไดมันคือขาวจุนพูนแท้ นะครับลางคนต้มเราออกมาแหล่เลยเด้ครับ คือจังซี่ต้มน้ำให้เดือด นะครับต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้ว ให้เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่ในน้ำเดือดๆแหละครับพอให้มันน้ำเดือดอีกเทื่อนึงแล้วก็จังเอา บักหมี่นี่ใส่ นะครับจังเอาบักหมี่ใส่นี่แหละครับคือเคล็ดลับมันออกมาแล้วมันสีขาวครับ เดี๋ยวผมสิไปตักมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่ต้องไปเตาดอก ปลาไปต้มจักหน่อย เนี่ยครับมาแล้วครับอายถวดถวดมาแล้วบัดนี้เฮ็ดจังได บัดนี้เฮาก็ไปล้างซะก่อนนะครับเอานี่ไปล้างซะก่อนเพราะว่าเฮา นี่ครับมาแล้ว ล้างมาแล้ว บัดนี้เฮ็ดจังไดต่อก็คือเฮาบ่เอาใจมันเนาะ เนี่ยเอาใจออกเนี่ยครับ เอาเฉพาะเนื้อมัน เพราะว่าบางหันมันที่ บางคนเขาเจ้าก็เอาอยู่ดอกครับแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่เอาเอาและใส่เลยครับ ใส่ครกเลย เนี่ยครับ พ่อใหญ่อ้วนบ่เอาแต่ว่าคนอื่นเพิ่นก็เอาอยู่ นี่ครับ โอ้ยฮ้อน เอา ใส่ครกใส่ครกนี่แหละครับ บัดนี้เฮ็ดจังไดครับได้แล้วก็คือตำ ตำให้ละเอียดแหละครับตำให้แหลกๆพร้อมที่สิสุกบ่ต้องเถาะแต่ว่าเราต้องตำซะก่อน อืมต้องตำนี่ให้ละเอียดซะก่อนนะครับ อันนี้ซุปนี่ซุปใส่หยังใส่ จริงๆก็ต้องเขียดก็ได้กบก็ได้ปลาหยังก็ได้ปลาทูก็ได้แต่ว่าผมก็ต้องมื้อนี้ผมสิใส่ปลาทู นี่เลยครับขาวงามบ่ครับนี่แหละคือเฮาใส่เกลือ ต้องใส่ตอนที่ น้ำมันร้อนๆเดือดๆนะครับเกลือ มันสิออกมาขาวจังซี่แหละครับขาวงาม ตำให้แหลกๆครับ แล้วก็จ้องเบิ่ง ว่ามันสิแหลกหรือยัง บัดนี้ก็พักไว้เลยครับแหลกแล้วก็คือพักไว้ ต่อไปเฮาเฮ็ดหยังก็คือเอา เอาปลาทูนะครับ มาป่นบัดนี้ป่นปลาทูซะก่อน เดี๋ยวผมสิเอาไปเอาปลาทูด้วยครับเด้อ เนี่ยครับเอาปลาทูมาแล้วเนาะปลาทูก็ฮ้อนทวดๆอยู่ บัดนี้ก็แกะเอาแต่เนื้อมันคือเก่าแหละครับเอาแต่เนื้อมา เอามาป่นครับ ป่นปลาทู ป่นปลาทูซะก่อนเด้อครับป่นปลาทูซะก่อน เนี่ย บักหมี่เฮาก็เอาไว้อีกครกหนึ่งเนาะ เออไว้อีกครกหนึ่งอันครกนี้ก็สิเป็นครกป่น นะครับครกป่น ก็ป่นป่นธรรมดานี่แหละครับป่นคือเฮากินนี่แหละ แต่ว่าก็ให้ออกเข้มๆจักหน่อยเพราะว่า มันสิไป ใส่กับบักหมี่แล้วมันสิพอดีนะครับคันเฮาเฮ็ดจืดหลายมันก็บักหมี่มันก็สิซุปบักหมี่มันก็สิจืดไป ก็ให้ออกเข้มๆจักหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแล้ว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 ก็ตำ อันนี้ยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่นไปซื้ออยู่ ตอนแรกผมก็ลืมธรรมดาก็คันใส่งาได้คันมีงาก็ใส่งาได้ครับ คันมีเม็ดบักม่วงหิมพานต์ก็ใส่เม็ดบักม่วงหิมพานต์ก็แซ่บ ใส่บักถั่วดินก็แซ่บถั่วดินขั่วนะครับ วันนี้ผมก็สิป่นไปสักวันเดี๋ยวอันนั้นมาเฮาค่อยมาว่ากันทีหลังเนาะ ครับใส่หยังบัดนี้ น้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกพ่ออุจัวอุจุ ใส่ป่นพ่ออุจุเนาะครับเนาะ แล้วก็ ใส่พริกป่นด้วยครับสูตรนี้ต้องใส่พริกป่น ใส่ชูรสครับ ใส่เกลือจักหน้อย เกลือจักหน้อยครับ คือป่นธรรมดาเฮานี่แหละครับ ก็ป่นธรรมดาเฮานี่แหละ อืม พอดี พอดีครับพอดี พอดีครับ พอดีแซ่บบัดนี้เฮา ใจเย็นๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็ถ่า บักถั่วแป๊บเดียวเดี๋ยวไปเอาอยู่นะครับ เนี่ยครับได้บักทั่วมาแล้วเฮ็ดจังไดตำครับบัดนี้ตำให้มื้อนี้มีผู้ซอยมามาตำให้ได้เร็ว เอาตำตำให้แหลกๆเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งครับเนี่ยครับ สาวสวยมาแต่ทางไกลครับ เบิ่งเนี่ย
สวยคัก
แค่เราตำเรายิ้มก็เป็นตาแซ่บพอแห้งแล้วล่ะ
โอ้
เราซื้อพิตตี้ครับ เป็นข้าราชการ เออเป็นหมอครับ หมอที่อยากลาออกซุมื้อซุมื้อ เราว่าเราเมื่อย <laughs> เราบ่ได้พักผ่อน
อืม
มันติดตะแหลกบ่เลยเบิ่งเด้อเราตำเห็นบ่นั่น
แหลกอยู่เด้อค่ะ
บ่เราว่าเราเมื่อยไหมเราสิเป็นตะแหลกบ่ดอก เนี่ยครับ
แหลกเหรอเด้นี่แหลกเหรอเด้เนี่ย แหลกทำไหน
ตำคกอะโอ้ยถ้ามันคักเนาะ แม่ลูกก็ย้อนยาติดแต่แม่ตำแบบนี้ล่ะเว้ยยาติด
บ่ แบบนี้
ยาติดยาหักเพราะว่าเพิ่นตำแล้วฟังเสียงมันม่วนดี
เปียกๆนี่ติ
เอาล่ะครับแล้วล่ะล่ะครับ เจ้าสิเฮ็ดหรือข่อยสิเฮ็ดบัดนี้
เจ้าเฮ็ดแล้วข้อยคือสิเฮ็ดเป็นเนาะ
เออมาเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้
ข้อยเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าอั่นสิแซ่บบ่ซั่นดอก
อืม
เดี๋ยวสิ เที่ยวขี่ย่างขึ้น
นี่ครับ
ซุปบักหมี่เที่ยวขี่ย่างขึ้น
สูตรพ่อใหญ่อ้วนบ่มีเที่ยวขี่ครับ นี่ครับใส่ นี่ล่ะแซ่บเด้ต้องป่นต้องป่นให้แซ่บซะก่อนคันป่นแซ่บนี่ทุกอย่างแซ่บหมด เดี๋ยวนะครับเด้อบัดนี้สิเอาครกมาเนี่ยมันต้องใส่ครกสองอันเด้
มาหยังล่ะมาล่าให้บักเติงซั่น
เห็นบ่
บักเติงเป็นหยังบักเติงกินซุปบักหมี่เที่ยวขี่ย่างขึ้น
นี่ครับตำใส่กันบัดนี้ ตำให้มันเข้ากันซะก่อนแล้วๆก็จัง
พวกกับเกินแน่ดิ
จังเอาต้นเอาจังเอาหอมใส่
ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดก
กะซีเบิ่งซะก่อนครับจังใส่ อืม เป็นตะกินเหรอเด้เห็นบ่น่ะเป็นตะกินเหรอเห็นบ่ขาวจนปูดโอ้ยงาม
บักหมี่อ่อนดีเนาะ
สู้บักมี บ่มันอยู่กับฝีมือตัว
โคกสิหล่นลง
เอาอีหลีบ่ได้ย่องเด้
โต๊ะ
เนี่ยพอดีครับจะใส่เฮ็ดแหลวจะใส่เฮ็ดเละจะใส่เฮ็ดแหลวหลาย ความเหนียวพอดีบัดนี้ใส่ใส่เลยครับซีเบิ่งซะก่อน ซีเบิ่งซะก่อน
ใส่แล้ว ตอน
นี่เด้เนาะถ้าพี่ใหญ่ๆนี่เด้มันเต็มปากดีตัว
โอ้
เข้าปากก็ได้
อายดิ อายยูทูบ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแม่นบ่ข่อยสิใส่ข้าวคั่วเด้อบัดนี้
อืม อืม
ใส่ข้าวคั่ว
แม่อยู่กับแพตตี้
อืมแซ่บแล้ว
อืม เนี่ยครับใส่ข้าวคั่ว
ใส่หลายปานนั้นบ่
มันสิหอมกับบ่โอ้ยมันหลายเนาะ ตำให้เข้ากันตำเข้ากันแล้วจังใส่ต้นหอมที่หลังครับ พอละเท่าละละใส่รสต้นหอมนี่
โอ้หอมห่วยห่วย
อืม นี่ครับ
โอเค
เอาพรีเซนเตอร์ตำบัดนี้ ปรุงและละตำรสเจ้า
เอาอันนี้เขาก็ห้วยหนาบ่แม่นติ
บ่ตำไปรสบ่ต้องห้อยดอกใส่กันไปหั่นล่ะมันนังคัก เนี่ยครับซุปบักหมี่เฮ็ดบ่ยากครับซุปบักหมี่ก็บ่ยากบ่มีหยังยากจักแนว แต่แนวเฮ็ดง่ายๆแซ่บๆ
แซ่บแซ่บแซ่บเจ็บแซ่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 บ เข้ากันล่ะ
เขาก็ซิมตัวคันบ่ซิมก็เอาถ้วยมา ตัวย่าปากใหญ่เลยเด้ออายกล้องเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออนั่นน่ะโอ้ยแซ่บ
โอ้ยแซ่บคักแซ่บคัก แซ่บนัวแซ่บนัว
<laughs> เจ้ายังไม่ย่องกินเด้อเจ้าได้กินอยู่ดอกเจ้าบ่ได้เมื่อดอกเจ้ามาล่ะเอาถ้วยมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้วยมาตักใส่
ต้นห่อนแท้
ตักมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ทางบ้านเพิ่นถ่าเบิ่งอยู่นี่แหม
นี่พัดลมบ่
เอาถ้วยมาให้แหน่
สวยงามๆ
ถ้วยอย่างเดียวเออถ้วยอย่างเดียว
แซ่บหลายแซ่บหลาย แล้วก็ตักไปเสิร์ฟด้วยค่ะ โอ้ย
แขนโจโก้งามเนาะโอ
แซ่บคักแซ่บคัก้
ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
แซ่บคัก
นี่แหละครับซุปบักหมี่
แซ่บแซ่บหอมหอมหอม
เป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเป็นจังไดเบิ่งซุปบักหมี่เราเป็นตากินบ่นะครับ เฮ็ดกินเอาเด้อตามพ่อใหญ่อ้วนนี่แหละตามพ่อใหญ่อ้วนบอกตามพ่อใหญ่อ้วนแนะนำนะครับเฮ็ดกินเอาเบิ่งผมสิซิมจังหน่อยมันสิแซ่บบ่ เอาแซ่บอีหลีตัวนี้มาบันเว้าเล่นนะ
<laughs> แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่แหละครับเฮ็ดกินเอาคันอยากก็เฮ็ดกินเอาตามพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้ยาก สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับขอขอบคุณผู้ซอย ท่านท่านเป็นพยาบาลเพิ่นมาซอยมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ แล้วก็สิไปกินข้าวซะดอกบัดนี้มันหิวหลาย ก็สวัสดีครับ
หลาย